ถ้าเราเคย ที่จะไม่มีอะไร บ้างหรือไม่มีอะไรเลยและไปพบสิ่งที่ มันต้องร้องว้าว เราจะรู้สึกยังไงกับสิ่งเหล่านั้นที่เราพบ และเราจะเล่าความจริงอย่างไรและท่าทีของเราควรจะเป็นเช่นไร
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายสู่รายการ Living Life ซึ่งแน่ใจว่าจะเป็นพระพร และเป็นข่าวดีสำหรับท่านในวันนี้ กับผมศาสนาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมี พระคัมภีร์ที่จะใช้ในวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือ กันดารวิถีบทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 24
กันดารวิถีบทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 24
พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงส่งคนไปสอดแนมแผ่นดินคานาอันที่เราให้แก่คนอิสราเอล จงส่งคนจากเผ่าของบรรพบุรุษเผ่าละคน ทุกคนต้องเป็นผู้นำในเผ่านั้น โมเสสจึงส่งพวกเขาไปจากถิ่นทุรกันดารปาราน ตามพระดำรัสของพระยาเวห์ทุกคนเป็นหัวหน้าของคนอิสราเอล ต่อไปนี้เป็นรายชื่อของคนเหล่านั้น ชัมมุวาบุตรซักเกอร์จากเผ่ารูเบน ชาฟัตบุตรโฮรีจากเผ่าสิเมโอน คาเลฟบุตรเยฟุนเนจากเผ่ายูดา อิการบุตรโยเซฟจากเผ่าอิสสาคา โฮเชยาบุตรนูนจากเผ่าเอฟราอิม ปัลทีบุตรราฟูจากเผ่าเบนยามิน กัดเดียนบุตรโสดีจากเผ่าเสบูลุน กัดดีบุตรสุสีจากเผ่าพันธุ์โยเซฟ คือเผ่ามนัสเส อัมมิเอลบุตรเกมาลีจากเผ่าดาน เสทูบุตรมิคาเอลจากเผ่าอาเชอร์ นาบีบุตรโวฟสีจากเผ่านัฟทาลี เกอูเอลบุตรมาคีจากเผ่ากาด เหล่านี้เป็นรายชื่อของคนที่โมเสสส่งไปสอดแนมที่แผ่นดินนั้น แต่โมเสสเรียกชื่อโฮเชยาบุตรนูนว่า โยชูวา โมเสสส่งเขาทั้งหลายไปสอดแนมแผ่นดินคานาอัน และสั่งพวกเขาว่า จงเข้าไปทางเนเกบ แล้วขึ้นไปยังเขตเทือกเขา ตรวจดูว่าแผ่นดินนั้นเป็นอย่างไร และดูว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นเข้มแข็งหรืออ่อนแอ มีจำนวนมากหรือน้อย ดูว่าแผ่นดินที่พวกเขาอยู่นั้นดีหรือเลว เมืองต่างๆที่เขาอยู่นั้นเป็นค่ายหรือมีกำแพงป้องกัน ดูว่าแผ่นดินนั้นอุดมสมบูรณ์หรือไม่ มีป่าไม้ในนั้นหรือไม่ ท่านทั้งหลายจงมีใจกล้าหาญและนำผลไม้ของแผ่นดินนั้นกลับมาบ้างด้วย เวลานั้นเป็นฤดูผลองุ่นรุ่นแรกกำลังสุก เขาทั้งหลายจึงขึ้นไปสอดแนมแผ่นดินตั้งแต่ถิ่นทุรกันดารสินจนถึงเรโหบตรงทางเข้าเมืองฮามัต เขาขึ้นไปทางเนเกบถึงเมืองเฮโบรนที่มีพวกคนอานาคคืออาหิมานเชชัยและทันไมอยู่ที่นั่นเมืองเฮโบรนนี้ถูกสร้างขึ้นก่อนเมืองโซอันในอียิปต์7 ปีเขาทั้งหลายมาถึงหุบเขาเอชโค และพวกเขาตัดองุ่นกิ่งหนึ่งที่มีองุ่นพวงหนึ่งจากที่นั่นต้องใช้2 คนหามด้วยไม้คานและพวกเขายังเก็บลูกทับทิมและมะเดื่อมาบ้างเขาเรียกที่นั่นว่าหุบเขาเอชโคเพราะพวงองุ่นซึ่งคนอิสราเอลตัดมาจากที่นั่น
ชนชาติอิสราเอลนั้นมาถึงจุดที่จะ เดินหน้าเข้าไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา พระคัมภีร์ก็ มีคำสั่งจากพระเจ้าให้โมเสสตั้งทีมที่จะไปสอดแนมซึ่งเป็นตัวแทนของชนชาติอิสราเอล12 ตระกูล แล้วพระคัมภีร์ก็มีบอกชื่อถึงตระกูลต่างๆในที่นั้นมีสองท่านที่น่าสนใจคือท่านคาเล็บและโยชูวา ซึ่ง พระคัมภีร์ในตอนนี้ไม่ได้บอกว่าท่านคิดต่างจากอีก10 คนแต่เราอ่านพระคัมภีร์ต่อๆไปเราจะพบอย่างนี้แต่สาระสำคัญของ สิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันในที่นี้ก็คือว่าเมื่อพวกเขาเข้าไปในแผ่นดินนั้นแล้วเข้าไปพบสภาพ มีคำสั่งของโมเสสให้บอกกับทีมสอดแนมว่าเข้าไปดูว่าแผ่นดินนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์เพียงไร มีป่าไม้หรือเปล่า และท่านทั้งหลาย จงมีใจกล้าหาญและนำผลไม้จากแผ่นดินนั้นกลับมาบ้าง นี่คือพระคัมภีร์ที่ปรากฏอยู่ในข้อ 19 ข้อ 20 ของพระคัมภีร์ตอนนี้ เอาละเขาทั้งหลายก็เข้าไปในแผ่นดินนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่พบเห็นนั้น น่าสนใจเพราะเขาทั้งหลายได้ไปถึงหุบเขาเอชโคและเขาก็ตัด องุ่นกิ่งหนึ่งที่มีองุ่นพวงหนึ่งจากที่นั่น พวงองุ่นนี้ต้องใช้คนสองคน ช่วยกันแบกหาม ก็แสดงว่าเป็นพวงองุ่นที่ บ่งบอกถึง สภาพที่ ครบอุดมสมบูรณ์และประกอบไปด้วยพระพร นานับประการ เราก็มาเรียนบทเรียนในที่นี้ว่า เมื่อ เราเป็นตัวแทนของพระเจ้า และถูกใช้ไปในการสอดแนม เราจะมีท่าทียังไงกับความอุดมสมบูรณ์จากสภาพที่เรายากจนข้นแค้นมาก่อน เราไปเจอสภาพที่ว้าว แล้วเราจะ สงสัยพระเจ้าหรือเปล่า ว่า พระเจ้าของเราทำได้ขนาดนั้นเชียวหรือ ผมคิดถึงเรื่องการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น คือมีน้องคนหนึ่งซึ่งเขาทำการค้า เขาหมุนเงินไม่ทัน แล้วกิจการค้าของเขา มี คนสั่งสินค้ามาก แต่พบความจริงอย่างนี้ว่า เขาไม่มีเงินสดพอที่จะไปซื้อสินค้า มาขายเพราะว่ารอบที่จะเก็บเงินนั้นมันไม่สอดคล้องกับรอบที่จะต้องจ่ายเงินค่าสินค้า ถึงแม้มียอดขายสูง แต่ ขายมากกว่านั้นไม่ได้เพราะไม่มีสภาพคล่องพอ เราก็อธิษฐานกัน เราดูเหมือนว่า ไม่น่าเป็นไปได้ที่สภาพคล่องจะมา แต่พี่น้องฮะ ใน1 ปีกว่าที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เราอธิษฐานกัน เราอธิษฐานแค่นี้ขอพระเจ้าประทานสภาพคล่อง ในปี 2024 ที่ผ่านมา เราพบความจริงว่า พระเจ้าเริ่มประทานสภาพคล่อง แล้วในที่สุด เราก็เชื่อว่าถ้าพระเจ้าทรงนำเป็นไปได้ที่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ สภาพของการไปพบพวงองุ่น ใหญ่ถึงขนาดสองคนต้องช่วยกันแบกหามเพื่อนำไปเล่าให้ชนชาติอิสราเอลฟัง ถ้าเกิดท่านเป็นผู้นำ และเป็นทีมสอดแนม ท่านจะ report เป็นบวกหรือเป็นลบ ก็แน่นอนเราพบความจริงว่าหลังจากนั้นมี report ที่ไม่ดีจากชนส่วนใหญ่ ซึ่งตรงนั้น พระคัมภีร์ตรงนี้ยังไม่ได้พูดถึงแต่สิ่งที่ผมอยากจะชวนให้เราคิดว่า ถ้าพระเจ้าทำอะไรนั้น พระเจ้าต้องการให้ชนชาติของพระองค์นั้นมีประสบการณ์กับสิ่งที่ดี สิ่งที่ใหญ่โตสิ่งที่มโหฬารสิ่งที่เป็นพรและสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ประสบการณ์ในงานรับใช้ ผมมีประสบการณ์กับการที่เห็น น้องบางคนที่เริ่มต้นจากไม่มีอะไร และในความเป็นไปไม่ได้ พระเจ้าทำให้เป็นไปได้ และพระเจ้าทำให้สวยสดงดงามมาก ผมพูดถึงน้องอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสรับใช้กับเขา ไปขอ ใช้โบสถ์นั่งอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้าเป็นนายร้อย จากวันนั้นถึงวันนี้เดี๋ยวนี้เขาเป็นพันเอกแล้ว และน้องคนนี้เป็นคริสเตียน น้องคนนี้เป็น คนที่รักพระเจ้า เป็นสมาชิกที่ดีในคริสตจักร เป็นผู้สนับสนุนงานที่ดีในคริสตจักร เป็นผู้เทศนาและสอนในคริสตจักร และประสานกับศิษยาภิบาลในคริสตจักร ทั้งที่เป็นข้าราชการดีเด่นคือเป็นตำรวจที่ดี ในจังหวัดของเขาด้วย นี่คือ คนของพระเจ้า ผมขอบคุณพระเจ้า สำหรับสิ่งดีที่พระเจ้าต้องการทำและท่านทั้งหลายที่ติดตามชมรายการในวันนี้รู้ไหม พระเจ้าต้องการอวยพรท่าน พระเจ้าต้องการให้ท่านเป็นคนสอดแนม ที่เป็น2 ใน 10เพราะพระคัมภีร์มีพูดถึงคาเล็บและโยชูวา ซึ่งเป็นตัวแทนของการ ที่จะชวนผู้คนอิสราเอล ให้ ออกไปและยึดแผ่นดินนั้น แน่นอนที่สุดครับ ขอให้ท่านอ่านจากพระคัมภีร์ตอนต่อๆไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือ ถ้าท่านเป็นตัวแทนของพระเจ้านั้น ขอให้ท่านมองดูสภาพความเป็นจริง ด้วยความเชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ถ้าพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้แผ่นดินแห่งพันธสัญญา ให้กับท่านอย่ากลัว ที่จะเข้าไปและใช้สายตามองดูสิ่งดีที่พระเจ้าจะทำ และรับสิ่งดีนั้น เพื่อพระเจ้าจะได้รับเกียรติในชีวิตของท่าน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าอธิษฐานที่พระเจ้าจะอวยพรทุกคน ที่มีส่วนร่วม ศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ ให้อะไรดีๆเกิดขึ้นกับธรรมิกชนของพระองค์ และเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้น ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนขอให้รายการนี้ CGN ไทยเป็นพรกับท่านขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน Facebook YouTube ของ CGN ไทยและขอฟังข้อคิดเห็นจากท่านในคอมเมนต์ด้วยและอยากจะขอการสนับสนุนของท่านด้วยคำอธิษฐานเผื่อและการมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านถวายแด่พระเจ้านั้นจะถูกใช้สำหรับรายการเหล่านี้เพื่อเป็นพรต่อเนื่องไปสวัสดีครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ